สวัสดีครับ วันนี้เราพบช่องกับผู้พิมพ์ Channel ครับนะครับ วันนี้เราจะมา
รีวิวขนมยุคเก้าศูนย์
กิน รีวิว ยุคเก้าศูนย์นะครับ
เมื่อวานเราไปตลาดกันมา เราไปดู
ตลาดจะมา
เราไปหาของที่เป็นยุค เก้าสิบ กันมาดูทุกคน ดูสิ เราจะมาดูกันว่าขนมยุค เก้าสิบ สมัยก่อนเนี่ยเขากินอะไรกันบ้าง มันมีอะไรเล่น มันมีอะไรกินกันบ้าง
นี่ไง
มาดู อ่ะ
อย่างอื่นเลย
อ่ะอย่างแรก อ่ะ
อย่างแรกกันนี่
อ่ะ อย่างแรกอะไร เดี๋ยว โชว์
นี
ให้เพื่อนๆดูก่อนว่ามันคืออะไร
่ มันคืออะไรเนี่ย
อัน อันนี้คือลูกบอล ลูกบอลเป่า เป่าลม เอ๊ะ แล้วเราจะเป่า เป่าลมยังไงมันถึงจะขึ้นนะ เดี๋ยวลองพี่ภูลอง
นี่ไง
ลองเป่าลมก่อนสิ มันขึ้นไหม มันจะขึ้นไหม
ขึ้นสิ
แม่มันมี
ขึ้น
มันมีสี
ไหนแม่เป่าให้ดูก่อน
นี่นะครับ
จะเป่าขึ้นไหม
วิธีการเล่น โอ้แบบนี้นะครับ อ่ะอย่างต่อไป
อันนี้ถือว่า ถือว่า เอ๊ะ สมัยก่อนมันจะขึ้นดีกว่านี้นะ แต่สมัยนี้มันขึ้นไม่ได้เลย
นะ อร่อย
อันต่อไป มากระดกเลย
มันเหมือนอะไร
กินไปแล้วคนหนึ่ง
อ้าว
อ่ะ
กินไปแล้ว
อันที่สอง
สอง มา
เอาให้เพื่อนๆดู ว่ามันคืออะไร
เน่ เน่ มาบี
ไหนมาบี อันนี้ทุกคน ทุกคนดูมันจะเป็นตัวนี้ทุกคน เห็นไหม เป็นหมา แล้วมัน มันจะเดินได้ยังไงนะ เดี๋ยวเราจะมาลองดูกัน ว่ามันจะเดินกลับได้ยังไงอ่ะเดี๋ยว
ขอทำ
อ่ะ เดี๋ยวเคลียร์โต๊ะก่อน มันจะเลย
นี่ไง
แม่ปิดให้หนูหน่อย แม่น้องปิดให้หนูหน่อยแม่
นี่ดูนะครับทุกคน ดูนะ
มันแต่งง่ายแก่
ดูนะครับทุกคน ดูนะ เอ้ย จะขยับต่อไปเลยครับ นี่ เด้ ลูกอมไม่ใจ
ไหน ลูกอมเปรี้ยวจี๊ดจ๊าดนี่
เปีย แม่ เลยนะครับ
ยี่ห้อชิปเปอร์ ดูสิว่าโอ๊ยสมัยก่อนเขากินลูกอมเปรี้ยวๆกันอย่างเงี้ย มันจะเปรี้ยวขนาดไหนนะ
มานะ
มา อ่า
แล้วครับ คุณผู้ชม
ไหน
คอยดูที่กล่องแร นี่ นี่มันคือลูกอมเปรี้ยวจี๊ด
ข้างในมีอะไรบ้าง
แล้วมันก็จะอุ้ย
โอ้
ไอ้
นี่ข้างใน
ตัวนี้ดูครับ
ลูกอมอยู่ในซองนี้ อ๋อแล้วแล้วเราก็ได้
ว่าแหวน
ได้วอได้วอลแหวนมาหนึ่งตัว เป็นของเล่น
ว่าแหวนมันหนึ่งตัวเออ
ที่อยู่ในกล่องนี้นะ
มาลองชิมกันเถอะ
มีแค่นี้นะหมดแล้ว
มาลองชิมกัน
อ่า มาลองชิมกัน
เป็นแบบนี้เลยอ่ะ
มันติดกัน แกะมาก็มันก็ติดกันงี้เลยทุกคน
มันติดกัน
จริงๆมันจะต้องเป็นเม็ดนะ นี่คาดว่ามันน่าจะชื้น มันจะชื้น แล้ว
แค่ลองกิน
แล้วเวลากินเราจะกินยังไง เดี๋ยวเราเดี๋ยวเราจะบีบออกมา
มัน
ชิมซิ
มันกระโดดอ่ะ
อ่ะ
เอ้า
อ่ะพี่ภูลองชิมให้เพื่อนๆ
แม่แกะให้หนูหน่อยแม่แกะให้
เดี๋ยวแม่
เออไม่เป็นไร
หนูหน่อย
เดี๋ยวรอก่อน อ่ะ อ่ะพี่ภูชิมให้เพื่อนๆดูก่อน นี่นะทุกคน
มากเลย
น้องชิมไหม
ไม่กิน
ทำไมน้องไม่ชิมอ่ะ
ไม่ลองกินหนูเปรี้ยว
เอาไหม
ไม่ เอาเอาเอา
เปรี้ยวอ่ะแม่
ไหม อืม เปรี้ยวมากทุกคนมีไหมมีไหมมีไหม
แม่แกะ
เปรี้ยวมากเลย
อ่ะ เปรี้ยวมาก
อืมอ่ะ
อย่างต่อไป
ของชิ้นต่อไปอ่ะทุกคน
ลูกอม
อืม
นี่
ลูกอม
ลูกอม
มันก็จะเป็น
บะแปะ
มันมันก็จะมันมันคืออมยิ้มนั่นแหละทุกคน แต่ว่าเป็นอมยิ้มที่ เมื่อก่อนเขากินกันมันก็จะข้างในมันน่าจะมี มีอะไรจิ้มๆนะ
เหลือเด้อ
อ่ะเรามาลองดูกันว่าข้างในมีอะไรไหม
แม่แกะให้หนู
เป็นอย่างนี้นะคะ พี่ภูแกะได้ละ
อ๋อ
แม่แกะให้หนู
นี่ มันไม่มีปลาแปะอะไรเลย
อืมเดี๋ยวดูดิเดี๋ยว ให้เพื่อนดูก่อน ให้เพื่อนดูก่อนนะว่าข้างในเป็นยังไงไอ้แกะมา มันจะเป็นอย่างนี้นะทุกคน
อะไรเนี่ย มันคือของอะไรเนี่ย
จริงๆจริงๆข้างในอ่ะ จริงๆข้างในมันจะมีผงนะ แต่เนี่ยถ้าว่าของมันน่าจะนานแล้ว ของมันน่าจะนานแล้วมันก็เลยเกาะกันเป็นอย่างนี้เลย
ลองชิมนะ
ผง มันไม่เหลือผงเลยดู
แม่เอาออกไหมหนู
อันนี้ผ่าน
ทำก่อนนะครับตัวนี้
เฮ้ย
เฮ้ยเอามา
นี่อย่างต่อไปนะครับ
อ่ะไปรีวิวอันต่อไป
ก็คือ
โอ้ยโอ้ย
ฟัน อย่างต่อไปก็คือฟันนะครับ มาแกะกันเลย
อ่ะเดี๋ยวสิ
ด้วยมาแกะ นี่ฟัน แบบนี้นะ
มีฟัน
ฟัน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 
เขี้ยวด้วย
นะ
อ่า
เดี๋ยวเรามาแกะกันเลย นี่ นี่ฟันน้อง
เดี๋ยว เพื่อนๆดูก่อนสิ
มันทำยังไงอยู่
มีฟันมีเขี้ยวด้วย
แล้วมันทำยังไงเนี่ย มันเป็นของเล่น
ไปไหนจะไปไหน แล้วก็
ไม่เอาออก แบบไหนเหรอแม่แบบนี้เหรอ
นี่เดี๋ยวใส่ให้ดู ใส่ให้ดู
แม่ตามให้หนูหน่อย
ไม่ใส่น่ะ ใส่หน่อย
แม่ตามให้หน่อย
ต้องใส่ก่อน อย่างนี้แหละ
เล่นหนุกดี โอเค มา
หนูไม่ไหวแล้ว
อย่างต่อไปเลยครับ
ไม่ไหวแล้วเอาหมดแล้วอันนี้คือฟัน
นี่อย่างต่อไปเป็นปืนปืนนะครับ
อย่างต่อไป
นี่ปืนมีลูกกระสุน มีปืนสองนัด
ดูสิ
อ่ะอันนี้ก่อน
อันนี้เป็นปืน ปืนมีสปริงมีลูกกระสุนด้วย
ใช่มีลูกกระสุนด้วย
เดี๋ยวมาดูกัน
เรามาลองยิงกัน
ดูข้างในมันเป็นยังไง
ข้างในมันจะเป็น มันก็จะแถมลูกกระสุนมาให้ แต่มันออกยากเหลือเกินเนี่ย ติดเลย เออได้แล้ว
เออไหนดูซิ
นี่ สองอันจะมีลูกกระสุนสอง
นี่ดูซิ นี่จะเป็นปืนอย่างนี้
ดิบดิบ
เป็นปืนอย่างนี้ปืนอย่างนี้เห็นไหมเป็นปืนอย่างนี้
เป็นอย่างนี้ นี่จะเป็น
แล้วก็มี มีอันนี้อันนี้จะเป็นลูก
แม่แกะ
ลูกกระสุน
แกะมาบ้าน
นี่เวลาใส่ นี่มันก็จะล็อกกันอย่างนี้ ใช่ไหม ยิงอย่างนี้ ล็อกนี่เวลายิง ยิง ปิ้วไปแล้ว อย่าอย่าอย่าเลย
ไหนอ่ะ
นี่ไง
แม่ตามหนูมา
เนี่ยเห็นไหม
ฮะ โอเค
ปิ้วอ้าวไปนู่นแล้วไปหยิบมาโอเคนี่ก่อนละกัน
โอ้เอาไหน ได้อันนี้ก่อน
อ่ะอันนี้ก่อนอ่ะนี่อันต่อไปเป็นอันนี้
นี้
เป็นเหมือนเป็นเหมือนหมุนหมุนเป็นเหมือนเครื่องบินน่ะ
หมุนหมุน เครื่องบินใช่
เนี่ย อ่ะเดี๋ยวเรามาดูกันว่ามันจะเป็นเครื่องบินได้ยังไงนะ
เรามาลองดู
มันจะบิน
ฉีกเลย
มันจะบินได้ยังไงนะเดี๋ยวเรามาดูกัน
นี่จะใส่ให้ ใส่ดู
อืม อันนี้มันจะมีหลอด มีหลอด
มีหลอด นี่มันจะเป็นหลอด
มีหลอดนะ อันนี้จะเป็นหลอด แล้วก็จะมีเป็น
เออ ฉีกเลย
ใบพัดโน่นโน่น
ฉีกเลยแม่
นี่อันนี้ อันนี้จะเป็นใบพัด
ไม่ได้ ฮะ
อ่าใบพัด
มา เรามาลองมันสูง
แล้วก็ใส่ เหรอเก็บ
อันนี้มันสูงมาก
เก็บมาด้วยอยู่ไหน เก็บมาด้วย
มันมันอยู่ตรงนี้มัน เอ๊ะ
มันหล่นอยู่ไหนหนูเก็บมาด้วยนะคะลูก เดี๋ยวไม่มีเล่นนะคะ
นี่แบบนี้
อืม อ่ะ วิธีเล่นเล่นไปไหมคะ
เป็น
อ่า พี่ปูเล่นเลย อ่ะ ไหนเล่นสิ เล่นยังไง
ไหนเราเล่นให้ดูหน่อย
ว้า มา
แต่เราดู
มาแม่เล่นให้ดู อ่า นี่นะ โอ้ โอ้
พอแบบนี้
โอ้ อ้าว ใบพัดหาย
แรงไปหน่อย หน้าถ่ายเลย
อ้าวใบพัดหาย
มาอันอย่างต่อไปเลยแม่
อ่าใบพัด อ่า เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเอามาดูซิว่ามันจะหมุนยังไงเนี่ย
อย่างต่อไป เราจะมารีวิว
อ่านี่เดี๋ยวอย่าเพิ่งพี่ภูอ่ะ
ขนมไม้ ไม้
โอ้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 ได้แล้วอ่ะ หนึ่งสองเดี๋ยวก่อนนะครับ
เฮ้ยขอลองมา
อ้าบินไปแล้วโอเค
อุ้ย ไปขอมา
อ่ะ
จากมันผม
อืม
แม่หนูอยากกินอันเนี้ย
เดี๋ยวรอดีๆอ่ะ ไปอย่างต่อไป อันนี้เก็บก่อน
เดี๋ยว เฮ้ยนี่ไงเลยแววแล้ว
มาอ่ะ อย่างต่อไปนะคะ อ่ะ อย่างต่อไปจะเอาอันนี้นะ
ไม้เลย
ขนมไม้เหรอ อ่ะอย่างต่อไปเป็นขนมไม้
เฮ้ยแม่ดูดิ
แต่จริงๆ
แม่มากิน
อันนี้จริงมันคือตังเมกรอบ
เฮ้ย
มันคือตังเมกรอบ
ทำไมไม่ตาอยู่บ้าง
มาเรามาดูกัน อ่ะ เรามาดูชิมสิ
ยังเล่นไม่เป็น
พี่ผู
ดี
นี่ตังเมกรอบอ่ามาดูกัน
ตั้งไว้ก่อน
เป็นตังเมกรอบ เป็นแท่งเหมือนพวกแท่งไม้เลย
อุ้ย
เป็นเหมือนแท่งไม้เลยอย่างนี้เลย
ใครเคยกินบ้าง ตาย
มาดูสิ อร่อยไหม
ตายหมดเลย
มาชิมสิ
เป็นแท่งๆแบบนี้เลย
เอ้ย กัดเลย กัดอย่างนี้เลย ใช่ อร่อยไหม
อืม มีแต่น้ำตาล
ใช่ มัน มันคือตังเมกรอบ มันก็คือน้ำตาลอ่ะชิม
กินบ้างกิน อืม
อร่อยไหม ไหนก็ชิม
ติดใจอันนี้
อืม อร่อย
หนูติดใจ ก็เลยเอาเล่น ใจ
เอาต่อไป
ต่อไป เอา เอาต้องไม่ไม่ทำดีกว่า เอายำยำช้างน้อย แม่ดู
อ้าว ต่อไปเป็นยำยำช้างน้อย
โอ้ยไหนเอาเอาได้
รสบาร์บีคิวด้วย
เฮ้ยแม่ดู แม่
ซึ่งสมัยนี้ ก็มี ปัจจุบันนี้ก็ยังมีขายอยู่ตอนนี้
แม่ดูแม่ดูนะนี่ก็มี
นี่
นี่
ซองขนาดนี้
นี่
นี่ เดี๋ยวเรามาดูข้างในข้างในมันจะเป็นยังไงมันจะมีเครื่องปรุงเหมือนแบบ มาม่าเกาหลีปะใช่ไหมเดี๋ยวแม่ดูก่อน อืม มีเครื่องปรุงไหมดูซิ โอ้เครื่องปรุงมีอันเล็กๆขนาดนี้เลย
นี่ ต้อง
อันไหนแม่ดูก่อน
มาต้องต้องใส่แล้วก็บีบบีบ
โอ้ต้องบีบด้วยใช่ไหม
ได้
อืมบีบบีบ
พอบีบแล้วก็ใส่
ใส่ไหม
ใส่
ไม่ใช่
ไม่ใส่โอเค
อ่ะของหนูใส่
ต้องเลี้ยง
บีบให้เลย ใส่เลย ไม่ปรุงไม่ปรุง
อ่ะแล้วก็ชิมซิว่าอร่อย
ใส่คนแรก กินหมดเลย แล้วก็ขยำขยำ เฮ้ยกินออกมาเลย
อืมกินอะไรกินอะไร
กินบาร์บีคิว
อืมกินบาร์บีคิวใช่ไหมคะ
นี่ไง แกะกันเลย
ต่อไปเป็นอะไรบอกเพื่อนดูก่อน
มันคือ
มันคืออะไรเนี่ย
คือขนมรสโค้ก
แล้วมันคืออะไร
ไม่รู้
อ้าว อันเนี้ย เดี๋ยวต้องเข้ามามาดูกันว่าข้างในเนี่ยมันจะเป็นยังไง
ได้
แต่ว่ามันที่แน่ๆคือรสโคลา
ได้โคลาไม่ แม่เห็นเขาต้องใช้หลอดด้วย
อืมอันนี้มันน่าจะเป็นเม็ด
เม็ดนะ
แม่หนูกิน
อันนี้เดี๋ยวเดี๋ยวกินกับพี่ภู นี่ดู
ใส่ใส่
อ่ามาดูแกะดูกัน
ใส่เลย มันเม็ดมันเม็ดอะ ก็คือเม็ดอะไรไม่รู้ ยังยังแข็งเลย
อ่า ทำกัน
อ๋อเป็นเม็ด
อ๋อเป็นเม็ดอ่ะให้เพื่อนๆดูก่อนอ่ะ
อุ้ยอีกเม็ดรูปหัวใจด้วยนี่ดู
ร่วงเลย อ่าอ่ะ
นี่มันชุบเนาะ
อร่อยไหม
นี
อ๋อเป็นรูปหั่วใจอย่างนั้นเลยเออ อร่อยไหม
วอก
รสโค้กเลยใช่ไหมคะ อ่ะ
อร่อย นี่ถือว่าใช้ได้
อืมใช้ได้โอเคไหม
นี่ นี่อันนี้เลยโอ้เปิดเลย
แม่หนูไม่สบายอีกแล้ว
เออ
อ่ะ
โอเคมา มันก็จะ เหมือน
อันนี้น่าจะเป็นแบบเป๊าะแปะ นี่อันนี้คืออย่างต่อไป
เหมือนแบบอันเนี้ยแต่เป็นปอแปะ
น่าจะเป็นปอแปะ นี่
ใช่ ปอแปะแน่นอน
ดูสิ จะเป็นปอแปะนะ
เป็น เอาจริงเครื่องปรุงอยู่ โอ้ยฉันจะกินไม่ติดเลย มันอร่อยมากเลย เฮ้ยพี่มากไป
อันนี้เป็นรสแอปเปิล นี่อันนี้เป็นรสแอปเปิล รสแอปเปิล
แอปเปิ้ล
ไหนลองดูสิอ่ะชิมไหม อ่ะ ไหนให้เพื่อนเพื่อนเพื่อนดูซิว่ามัน มันปอแปะไหมนะ
อร่อย เค็มๆของอร่อยนี่
ไหนดูสิ
ดิ
เป็นเม็ดปอแปะอ่ะเอาเม็ดเม็ด
ปะแปะ
อืมจะเป็น
มันเป็น ปะแปะแบบ
มีเม็ดอยู่ข้างในเนี่ยอ่ะไหนไหน
แบบ
แม่ปัน
ไหนให้เพื่อนเพื่อนดูดิ
หน
ดู
ู
ว่ามันจะปอแปะ
อาหนูกินมั่งแม่กินแม่
ได้ยินปะ ได้ยินปะ
ปอแปะไหมครับ
ปะแปะ
ไหนให้เพื่อนฟังดู
กินปะ
นี่ อ่ะอย่างต่อไปอันนี้เป็นช็อกโกแลตบอล
ช็อกโกแลตบอล
อ่า นี่ก็จะ
หืม
เป็นกล่องอย่างนี้เปิดเข้ามาเปิดออกมาจะเป็นอย่างนี้มีถุงซิปล็อกอย่างนี้
อือหือ เล็กมาก
มีถุงซิปล็อกอ่า
มาลองดู แล้ว เนี่ย
ให้หัวใจให้หนูหน่อยนะ
มันเดี๋ยวให้ดู เดี๋ยวให้ดู นี่หน้าตาแบบนี้
ให้หัวใจให้หนูหน่อยนะ
ก็เป็นช็อกโกแลตแน่นอน
อร่อยไหมอ่า
เป็นช็อกโกแลต
อร่อยไหม อ่าไหนชิมชิมสิ
อร่อย อร่อย
อืม ลูกเหมือนลูกกลอนเลย อืม ก็เป็นช็อกโกแลต
เก่งใจมาก โอ้ยนี่มันน่าพิน
หวานหวาน น้ำตาล ช็อกโกแลตน้ำตาล อืมอย่างต่อไป
จะให้ดูนะ
นี่เป็นลูกสมอ
สมอใช่สมอจะไม่ชอบกิน
อ ร่อย
สมอห่อไหนลองชิมสิ
อืมของหนู
สมัยเด็กๆแม่ก็ชอบกินนะสมอแบบเนี้ย เป็นห่ออย่างนี้เลย
อร่อย จะให้ดูใกล้ๆเนี่ย ก็เหมือนเชอรี่เลย
มันเชอรี่อ่ะเป็นลูกอย่างนี้เลยนะ
ลูกอย่างนี้
ไหนชิมดิอร่อยไหม
แม่หนูกินด้วยจีแม่ ลองกินไหม แต่ไม่กิน
ผม ผมไม่ได้เลย
รสชาติแปลกๆ
ไม่สิ
เหมือนบ๊วยๆ
สิ บัวแช่อิ่ม
เหมือนบ๊วยๆเลย
นี่อย่างต่อไปอันนี้ด้วย
อันนี้อร่อยนะจ๊ะ
นี่อย่างต่อไปไม่ไม่ใช่
อันนี้อร่อยนะจ๊ะไม่กินแต่
นี่ว่า อันนี้ ลูกอมอ้าว ไม่พี่เนี่ยดิ ลูกอมรูปเท้า ลูกอมลูกเท้านะครับ รูปเท้าจิ
ยายเอาไม่นาน
มอง เดี๋ยวเราจะมาลองชิมกัน ลองชิม ลองชิมลูกอมเท้านะครับ
แม่หนูกินนะ
โอ้ก็จะเป็นซองอย่างนี้เลย ลูกอมเท้า ไม่มีป๊อปแบะด้วย เดะเดะ ลูกเท้า
แม่แกะให้หนู
ยดโก
แม่แกะให้หนู
อร่อยไหม
ได้เลย นี่ จริง ไม่เห็นหรอก ชอบกิน นี่ไง นี่ นี่ได้
อืมมีผงด้วย
นี่ผงผง นี่ผง ผงผงขาวเด็กทำให้ดู เด้มไง อร่อย
เดี๋ยวให้เพื่อนๆดูก่อน
แล้วคอยลองกิน
ให้เพื่อนๆดูก่อน นี่ไง เป็นรูปอย่างนี้เลยเห็นไหม
เอามาแม่เอามา
ก็ดี
มีผงตรงนี้ด้วย อ่า
นี่ไงแม่
เออฮะ
โอ้ นี่หมักไป ดิผง ผงผงผงด้วยใจ
มาเราไปอย่างต่อไปกันเลยดีกว่า
ตั้งต่อไปคืออะไรดีอะ
เพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลา
ตั้งต่อไป
บ๊วย
ไม่ได้ไม่เอา
บ๊วยอันนี้อ่าอันนี้อันนี้เป็น
เอาเดี๋ยวก่อน
บ๊วยนี่นี่บ๊วย
เจ๊
อ่าบ๊วย
ดีใจ
นี่อันนี้เชื่อว่า หลายๆโรงเรียนก็ยังมีขายอยู่ตรงนี้ มีบ๊วย
ยาวคน เด้เด้
อะไร นี่เป็นอันนี้นะ นี่มันจะเป็นแผ่นแผ่นเล็กๆอย่างนี้ นี่เป็นแผ่นเล็กๆอย่างนี้นะ อืม
ลูกเท้า
รสชาติก็จะเป็นรวยๆ
บ่อยมาก
อืมอร่อย อันนี้แม่ชอบ
เดี๋ยวเราชอบ
อืม
เชื่อว่าหลายๆโรงเรียนต้องมี
อืม
อันเนี้ย ต้องมี
มีไหม
นี่
มาต่อไปเลยแล้วกัน เป็นคล้ายๆลูกข่าง
ลูกข่าง
ลูกข่างอันเล็กๆแล้วเราจะหมุนยังไง เดี๋ยวเราจะมาลองดู จะเล่นยังไงนะ
แม่หนูไหม
เนี่ย
เราจิ
นะแบบนี้เป็นอันแบบนี้ แล้วเวลาเราหมุน เดี๋ยวนะ มันจะหมุนไปยังไงนะ โอ้หมุนอย่างนี้เอง
ไหน
อยากอยาก
โอ้ ว้าว เดี๋ยวหมุนทางไหนเนี่ย อืมหมุนทางนี้แหละ ว้าว โอเคนะ ก็เล่นได้อยู่ เอามาแข่งกัน ใครหมุน ใครหมุนแรงกว่ากัน โอ้เจ๋ง หมดแล้ว ตอนนี้ ของที่เราเอามาหมด รีวิวดูหมดแล้วทุกอย่าง เราจะมาดูกันว่า สรุปว่าของบนโต๊ะที่เรา เอามาดูเนี่ย มันมีกี่อย่างกันแน่ วิวกันไปที่เราได้ของมา อ่า นี่ มีอยู่กี่อย่างนะ อ่ะ พี่ภูไหนนับสิครับ
หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปด เก้า สิบสิบเอ็ดสิบสองสิบสามสิบสี่สิบห้าสิบหก เลยสิบห้าแล้วสิบหก
อ่า
สิบหก
ทั้งหมดสิบหกอย่าง อ่าไหน อ่ะ วันนี้เราก็ รีวิวของเท่านี้แหละ ใช่ไหมครับ
ใช่
อ่ะ
บายบายงั้นเจอกันใหม่กับช่องภูพิมพ์ Channel นะครับ
เย
บ๊ายบาย้
สวัสดีครับ
อะไรนะครับบ๊ายบาย